สืบเนื่องมาจากว่าบริษัทในกลุ่มของ เค ซี ของเรานั้นเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ในนามหจก.ในโค้งก่อสร้างตั้งแต่รุ่นคุณพ่อผม ส่วนผมเองนั้นถือว่าเป็นรุ่นที่สอง ผมเรียนจบทางด้านวิศวกรรมโยธานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลังจากนั้นเองก็กลับมาทำงาน ที่บ้านตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่อง ทำรับเหมาก่อสร้างโดยเฉพาะงานโยธางานโครงสร้างพื้นฐาน นะซึ่งส่วนใหญ่เป็นงานโครงสร้างพื้นฐาน ที่สัมผัสกับคอนกรีตจึงทำงานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเห็นว่าคอนกรีตนั้นนะครับมีความจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งปัจจัยสำคัญในการก่อสร้างเลยจึงผันตัวมาเป็นโรงงาน คอนกรีตนะครับคือทั้งเรื่องคอนกรีตผสมเสร็จก็ดีโรงงาน คอนกรีตอัดแรงและชิ้นส่วนสำเร็จรูปก็ดีนะครับในพื้นที่จังหวัดต่างๆในภาคตะวันออกและภาคตะวันตกทั้งปราจีนบุรีนะครับฉะเชิงเทราและก็นครปฐมประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับในการรับเหมามา สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะครับรู้ถึงความต้องการของผู้รับเหมาดังนั้นเองนะครับก่อนเข้างานเนี่ยนะครับเราเองนอกเหนือจากที่เรานอกจากสรุปราคาแล้วนะครับจะเป็นพันธมิตร คู่กับลูกค้านะครับตั้งแต่เรื่องไปดูหน้างานให้คำปรึกษาแนะนำหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่จะทำงานไงให้สะดวกเป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็ผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐานตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ตรงเวลานะครับเพราะว่ารับเหมานั้น งานก่อสร้างนั้นเป็นงานที่ใช้เงินมากนะครับใช้เวลามากใช้แรงงานมากดังนั้นเองเรื่องเวลาเรื่องราคาเป็นสิ่งปัจจัยสำคัญดังนั้นเองเรื่องปัจจัยต่างๆนี้เรารู้หัวอกจึง สามารถสนองตอบกับความต้องการกับลูกค้าได้นะครับแล้วก็ที่ผ่านมานะครับนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้วนะครับเราก็ได้ไปถ่ายทอดองค์ความรู้หรือประสบการณ์ต่างๆที่ได้สะสมมานะครับตลอดห้าสิบกว่าปีนี้นะครับให้รุ่นสู่รุ่นซึ่งปัจจุบันนี้ เค ซี เราถือว่ารุ่นที่สามแล้วนะครับผมเป็นรุ่นที่สองนะครับปัจจุบันนี้ทางคุณณัฐพงศ์ลูกชายผมก็ถือมาสืบสานต่องานต่อนะครับก็เห็น ปัจจัยนะครับที่สำคัญต่างๆที่จะเข้าร่วมทำให้งานสำเร็จได้นะครับจนได้รับการตอบรับจากคู่ค้าเป็นอย่างดีจนปัจจุบันนี้นะครับทั้งนั้นเองนะครับนอกเหนือจากลูกค้าแล้วนะครับเราก็ต้องดูถึงสังคมด้วยนะครับแล้วก็มีโครงการ เค ซี เติบโตคู่ชุมชนนะครับและมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับช่วยเหลือสังคมในมิติต่างๆนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นนะครับเดี๋ยวทาง คุณณัฐพงศ์นะครับคงจะพูดกับให้ท่านในโอกาสต่อไปครับ
ปัจจุบันกำลังผลิตของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยจากแต่ก่อน รวมถึงพื้นที่ในการบริการก็ขยายไปหลายจังหวัดมากขึ้นเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยค่อนข้างไว้ใจ ไปทำงานจังหวัดไหนก็เรียกให้เราไปใช้บริการเรื่อยๆ ซึ่งการจะสืบทอดพันธกิจ แล้วก็ประวัติศาสตร์อันยาวนานของบริษัทนะฮะ มันจะทำไม่ได้เลยถ้าขาดทีมงาน แล้วก็พันธมิตรที่ดี ไม่ว่าจะเป็นทีมขนส่ง ทีมปั้นจัน ทีมติดตั้ง ทีมผลิตภัณฑ์ต่างๆ และที่ขาดไม่ได้เช่นกันก็คือปูนนกอินทรีที่เป็นพันธมิตรกันมากว่า สี่สิบ ปี ปูนอินทรีนอกจากจะเป็นพันธมิตรที่ดีกับ เค ซี แล้วนะฮะก็ยังมีความช่วยเหลือในเรื่องการปรับปรุงและก็พัฒนาคุณภาพคอนกรีตให้มั่นใจว่าทุกชิ้นงานน่ะได้มาตรฐานสากล ในฐานะผู้บริหารคนปัจจุบันนะครับของ เค ซี คอนกรีต กรุ๊ป พร้อมด้วยทีมงานและทีมที่ปรึกษาอาวุโส ขอให้คำมั่นสัญญาว่า เค ซี คอนกรีต พร้อมดูแลงานคอนกรีตให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานประเภทไหน หรือจะต้องส่งไปถึงไหนก็ตาม เราก็พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของท่าน เฉกเช่นที่รุ่นก่อนๆได้ทำมาตลอด ห้าสิบห้า ปี ให้ เค ซี ดูแลงานคอนกรีตให้ท่านนะครับ ขอบคุณครับ